ความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้ ใช่คู่แท้หรือแค่คู่ชั่วคราว นี่คือไพ่ครอบครัว ความสุข ความอิ่มเอมใจ ไพ่สิบถ้วยบอกว่า ความสัมพันธ์นี้มีศักยภาพไปไกลถึงความมั่นคง การใช้ชีวิตร่วมกันเลยค่ะ ไพ่อดีตบ่งบอกถึงความผูกพันทางจิตวิญญาณ ไพ่หกถ้วย แสดงถึงพลังงานของคู่บุพเพ คู่กรรมเก่า คนที่เคยผูกพันกันมาก่อนตั้งแต่อดีตชาติ พวกคุณอาจมีความรู้สึกที่คุ้นเคยกันตั้งแต่แรกเจอ เหมือนรู้จักกันมานาน The Empress ไพ่พลังความรักที่อุดมสมบูรณ์ อ่อนโยน และมีคุณค่า ความรักนี้หล่อเลี้ยงใจ ทำให้รู้สึกมีค่า และเป็นตัวเองได้เต็มที่ ความสัมพันธ์นี้เข้ามาหลังจากช่วงมีบาดแผลใจ หรือผ่านความผิดหวังมา เป็นรักที่ช่วยรักษาเยียวยาหัว